สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิป ตามติดชีวิตคนเลี้ยงม่อนนะครับ ของสวนหม่อนไหมไร่พ่อสมพงษ์นะครับเนาะตั้งแต่รับม่อนเข้ามานะครับ ตลอดจนได้ขายนะครับเดี๋ยวเราจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับเนาะสำหรับใครเข้ามาเบิ่งคลิปนี้คลิปแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม หรือขอคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะครับเนาะสำหรับใครที่อยากสอบถามเพิ่มเติมนอกจากนั้น ก็สามารถติดต่อหรือว่า inbox เข้ามาได้ที่เพจสวนหม่อนไหมไร่พ่อสมพงษ์นะครับเนาะหรือว่าใครที่อยากเข้ามาเบิ่งสวนก็พิมพ์หาใน Google Map ที่ไอ้สวนหม่อนไหมไร่สมพงษ์นะครับเนาะมันก็จะขึ้น GPS มาให้นะครับเนาะสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับเนาะ
เออซื้อวางใดเงื้อ
อันนี้ถือว่าเป็นล็อตแรกนะครับเนาะของปีนี้ นี่เพิ่นก็มาส่งอันนี้พ่อสั่งไว้ กล่องหนึ่งนะครับเนาะ อันนี้ เพิ่นก็มารับนำกันนะครับนี่มารับอยู่
บ่เรียบ่หลายตัวนี้
ผาขาว
มาเอามาเอา
มาเอาพ่อใหญ่น้องตะหน้า
ครับเดี๋ยว
เออไฟเขาก็มีเลย
ไฟกันเลย
ไปสร้างใส่กระดาษเดียวนี่ละ
บัวไข่กล้องหนึ่ง
บาดเลี้ยวเลี้ยวไปใหญ่เงี้ยเงี้ยเงี้ยหันย่ำเงี้ยเลี้ยว
ว่าให้มาชั่วโมงนึงละไป
หนึ่งกล่อง
เดี๋ยวเพิ่นใส่รถมาจั่งซี้บ่
ห้องเดียว
ไอ้ความกุ้งพ่อมันบอก
ไปขอกูไปกองเครื่องอยู่เด้
ช่องคันครับ
เห็นม้อนมันหลาย
กล่องหนึ่งบัวไข่
โอ้ยอันนี้ขอกล้องนึงก็บ่ได้
เครื่องเดียวขึ้นเดียวขึ้นเครื่อง
ขนาดจองก็โดนนี่อ้าวเปลี่ยนชื่อก็ได้ว่ะ
ก็ทองขัน
นี่เพิ่นใส่รถแอร์มาแล้ว
หานี่ไม่ได้
รู้คือสองมันก็คือตัวนี้
รถควบคุมอุณหภูมิ
ครับเส้นเลยเหมือนเลย
ครับเสียงไม่หรอ
บัวไข่สมพร
บัวไข่สิ
ครับ
ไหน
หนึ่งกล่อง
ไหมก็ต้องมีหน่อย หลาย โอ้ยกันว่า ยังจะคน
หนึ่งกองไทยครับ สี
ของสีกล่องหนึ่งจ้า
เดินรถ
ข้างหลังบ่
เออ
หนึ่งกล่องคือสองอันใหญ่ๆนี่บ่
เออ
ว่าแม่นเป็นอันแผ่นน้อยๆคือจั่งเก่าหั่นบ่แม่นบ่
เข้าบ้านเข้าแล้วบ้านลูกเว้ย ถูกมัน
นี่นะครับ เอาใส่ผ้าขาวมานำนะครับปกไป
ไปเยอะมาหอดไว้อยู่ บ่ได้พลาดเด้อ
เพิ่นก็เอาผ้าขาวมาใส่เอาคือกันบ่พ่อ
เออแล้วแต่เพิ่นสิเอาผ้าขาวหรือผ้า
ว่า
อิหยังก็ได้ซักไว้เรียบร้อยเพิ่นก็มาห่อเอาคือกันนั่นล่ะ
คันบ่ห่อเด้บัดนี้
มันก็สิเหี่ยสิหยังใส่นี่เฮานี่ล่ะ
เจ้
ห่อไปซื้อตะเกียน ไปเอาอยู่ตาดคาซุมจักหนึ่งก็เอาใส่ทั้งหลังมันบ่ล่ะ ใส่ทั้งหลังก็ปูสาดแล้วก็ปูผ้า เอาไหม ไปเอามาให้กันพร้อมเนาะทีละ เก้ากล่อง10กล่องมันก็ เอาผ้าโปกส่วนสิมาฮอดก็ เทิงแดดเทิงแมงวันมันแล้วย้าน แมงวันเข้าไปซั่นแล้ว
อันนี้ก็เอามาฮอดคอกแล้วนะครับ จุดหนึ่ง จุดหนึ่งนั่นแหละนี่ เฮ็ดได้ล่ะ
อยากรู้
เห็นบ่
เห็นไป
ย้ายใส่นี่บ่
ย้ายไว้เทิงกระดาษนี่ล่ะ
วางเทิงกระดาษ บัดทีนี้มื้ออื่นจั่งเอา อันนั้นมา มันตื่นจั่งอันนั้นมาเขี่ยมันบ่ ก็จั่งจับออก
ขนมปังที่ใส่ โอ้ยมันเหี่ยวมาจากไหน
อิหยัง
ขนเป็ดขนไก่
เพิ่นว่าอั่นเพิ่นย้ายแบบใดก็พ่อ
ยายใส่ผ้าจังซี่ล่ะ
ย้ายใส่ผ้าเลย
ยายใส่ผ้าหมอนกินบ่ต้อง เก่งครับ นอนกินบ่เนาะมัน ตัวนอนมันแบบนี้
เพราะว่ามันนอนแบบใดนี่บ่
มันบ่ทันนอนเหรอนอนเนี่ย ตายแบบนี้ มันก็สินอน นี่เหรอวะ ยามไหมมายามนี้ ม่อนก็บ่ได้เตรียมไว้บ่ได้ หาไว้ ปกติคันว่านั่นก็ ย้านมันบ่นอนก็ซอย ม่อนเกียพุ่นล่ะ ปล่อยเลยเนี่ย
บ่เป็นหยังบ่
บ่ล่ะบ่ได้เอาม่อนไว้เด้
ถ้าเราเอาม่อนไว้เราเอาม่อนมาเกี่ยบ่
อันนี้เก็บม่อนตัดม่อนไว้ก็ มันบ่นอนก็ซอยเกียนี่ เก็บเสร็จแล้ว นอนแล้วเนาะแต่ว่านอนบ่ทันหลับ
บ่นอนก็ซุมดิ้นนอกแนกนอกแนกอยู่นี่บ่
อืม ซุมบ่ทันนอน แต่ว่าก็มีม่อนพอได้เล่นกินอยู่นะเขาเกลี่ยมา
เขาก็เกลี่ยมาแล้วล่ะ
เกลี่ยบางบ่ายนะเกลี่ยแล้วเขาก็ขึ้นรถมา
อันนี้เขาเอิ้นวัยใดนี่บ่
ไว้สองนอนไว้สอง
มันมาเป็นวัยสองเลยแม่นบ่
นอนไว้สอง คืนบัดนี้ก็เป็นไว้สาม คืนขึ้นมาบัดนี้กินม่อนบัดนี้
ตื่นขึ้นมากินม่อนมื้ออื่นยามเช้าหรือยามแลงก็เป็นบ่ายสามบ่
นี่ซุมบ่ทันนอนก็ยากเลย เล่นกินอยู่นี่นะ
สิรู้ได้จั่งใดว่ามันสิตื่นบ่ตื่นบ่มันสิดิ้นน็อกแน็กน็อกแน็กคือกันนี่บ่
มันก็สิไต่ขึ้นมาแต่ว่าตื่น
ไต่ขึ้นมาทางเทิงพี้บ่
ขึ้นมาอยู่เทิงสิล่ะสบายจังซี่ล่ะ
ไต่หากิน
เป็นหนัง
คันใส่ห่อไว้คือเก่ามันบ่ได้บ่ สิตายบ่
เราก็ต้องย้ายไว้จั่งซี้ล่ะ เราก็ต้องย้ายไว้
ถ้ามันนอนบ่เบิดนี่มื้ออื่นเช้าก็ต้องตัดมอนมาให้มันอีกแม่นบ่เนี่ยพ่อ
ลงอยู่ดอก เอาม่วนขึ้นมานี่ก็ยัง สดๆมันก็มี เกียร์อย่างเดียวแล้ว
แล้วก็เอาแสลงเขียวปกนะครับกันอีเกียมลงกิน
มันขย้อนอะไร
ฮะ
มันปลูกม่อนบ่
ก็ปกอยู่เลย แต่ว่าข้างๆนี่มันก็เงยขึ้นหน่อยๆบ่เป็นหยังดอกวะ
เยื่อเขาต้องอีกเนาะเขาต้อง เออ มันก็บ่ทันรู้ปานใดดอกว่าขึ้นเดียวนี่
ลมบ่พัดก็บ่เป็นหยังดอกก็เรียนไปดอกวะ สำหรับคลิปการรับม่อนเข้าคอกก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ที่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณครับ